เชิญ เก็บ คุณพี่ ไปเชิญนะครับ เชิญ ถอยหลังลงไปเลยครับคอยจับ jump front jump side jump round ทีละคนไหมหรือว่ารวมเลย ทีละคนใช่ไหมรวมเลยรวมเลย เชิญ คุณบี jump front ข้างขวา เริ่ม jump front ข้างซ้ายขึ้น โอเคทีละคนทีละคนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูป ทีมคนแรกนะครับ jump front ข้างขวา เริ่ม ข้างซ้ายขึ้น jump side ข้างขวาเริ่ม jump side ข้างซ้ายขึ้น jump round ข้างขวา เริ่ม jump round ข้างซ้าย มา ถอย jump front ข้างขวาเริ่ม jump front ข้างซ้ายขึ้น jump side ข้างขวาเริ่ม jump side ข้างซ้ายขึ้น jump round ข้างขวาเริ่ม jump round ข้างซ้ายขึ้น ทีมทอยถอยหลังลงไปครับคุณเพิ่มขึ้นมาเอ้ยเพิ่มขึ้นมาคิดลีนขึ้นมา ต่อไปคิดลีนนะครับ jump front ข้างขวาพร้อมอย่า แป๊บนึง jump front ข้างขวาเริ่ม jump front ข้างซ้ายขึ้น jump side ข้างขวาเริ่ม jump side ข้างซ้ายขึ้น jump round ข้างขวาเริ่ม jump round ข้างซ้ายขึ้น ปึ้ม ยินดี ยินดี jump front ข้างขวาเริ่ม jump front ข้างซ้ายขึ้น jump side ข้างขวาเริ่ม jump side ข้างซ้ายขึ้น jump round ข้างขวาเริ่ม jump round ข้างซ้ายขึ้น มา ชึบ ชึบ นี้ เดินไปด้านหลังเลยครับ
จำไว้
ทีม
น้ำเปล่าเราเสียงดังเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไป
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
คริสลีน
เยี่ยม เยี่ยม ดัง เงี้ย
เฮ้ย
เงี้ย ดี เยี่ยม เยี่ยม ยินดีเยี่ยม
ชึบ นี้ เชิญครับ เชิญเลย ต่อไปนะครับ บน
เดี๋ยว
เฮ้ย นี้
เดี๋ยวนะเรียบร้อยครับ
ดี นะครับ ชึบ